สวัสดีค่ะ Gigi Shopping Bag นะคะ วันนี้เนี่ยหนูจะมาสาธิตวิธีการใช้ชุดตรวจโควิดนะคะ อันนี้เป็นชุดตรวจโควิดที่ทำได้เองนะคะ แล้วก็ใช้ได้ง่ายๆที่บ้านนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยยี่ห้อเขาชื่อว่า Binax Now นะคะ เป็นชุดตรวจโควิดที่มีวางขายอยู่ตามแบบอเมริกาทั่วไปเลยนะคะ เหมือนแบบเราเดินเข้าไปในเหมือนโลตัสบ้านเรา แต่ว่ามันก็หาซื้อได้นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างแบบว่าเป็นที่นิยม เป็นที่รู้จัก เป็นที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นที่รับรองนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่มีเอามาขายในแบบแนวอเมริกาเนาะ1กล่องนะคะ มีทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันนะคะ มีทั้งหมดอุปกรณ์ให้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ชุดตรวจ 2 อัน ที่ swab จมูก 2 อันนะคะ แล้วก็น้ำยาอันนี้ 2 อันนะคะ 6 ชิ้นแบบนี้นะคะ หลังจากที่พี่ๆได้รับสินค้าไปแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือให้ตรวจเช็คบรรจุภัณฑ์ของสินค้าก่อนว่ามันยังคงมีการซีลปิดแบบเรียบร้อยดีไหมนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นตัวชุดตรวจนะคะ คือเป็นแผงวงจรโควิดนะคะ แบบนี้ที่เอาไว้เป็นเครื่องตรวจเลยเนี่ยมันจะเป็นแบบซีลมาให้นะคะแล้วเป็นซีลแบบสุญญากาศเนาะก็คือลมจะเข้าไม่ได้ ไม่ติดฝุ่นไม่เลอะไม่นู่นไม่นี่ คือมันจะแบบกันน้ำได้นะคะ เป็นเกรดของแพทย์เนาะมันก็ค่อนข้างแบบน่าเชื่อถือนะคะ ต้องสังเกตว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยปิดดีหรือเปล่า มีรอยฉีกขาดอะไรไหมนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นที่ swab จมูกนะคะ ที่ swab จมูกก็คือเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ cotton bud แบบมีก้านยาวๆนะคะ ซึ่งเราเอาไว้ใช้แบบว่าเช็ดในจมูกเราเพื่อเอามาสอดเข้าไปกับตัวชุดตรวจนะคะ ก็ต้องมี 2 อันแบบนี้นะคะ จะต้องแบบหน้าตาเรียบร้อยน่าเชื่อถือได้แบบนี้ยังไม่ได้ถูกแกะออกนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะแบบสำคัญมากๆนะคะ มันจะเป็นน้ำยานะคะ ในการที่เอาไว้ตรวจจับหาเชื้อโควิดนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็น tube แบบนี้ 2 หลอด เขาจะมาเป็นแบบเกรด medical ก็คือเป็นเกรดทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยซีลพวกนี้มันจะไม่ละลาย ถ้าเราไม่ได้เอาไปวางตากแดดแบบนานๆ เป็นวันๆอย่างนั้นนะมันจะไม่มีทางละลายเด็ดขาด เพราะถ้ามันถูกเก็บอยู่ในกล่องแบบปกตินะคะ จะไม่มีร่องรอยในการเปิดใช้อะไรต่างๆนะคะ น้ำยาจะยังคงอยู่ครบเป็นหลอดแบบนี้นะคะ 6 ชิ้นแบบนี้นะคะ โดยเขาจะมีตัว instruction มาให้นะคะ instruction ในที่นี้ก็คือวิธีการใช้งานของเครื่องนะคะ ถ้าใครแบบอ่านภาษาอังกฤษแล้วไม่เข้าใจ ให้ดูวิดีโอหนูเอานะคะ เพราะหนูก็จะค่อนข้างบอกอย่างละเอียดนะคะ โดยวิธีการเริ่มการใช้ชุดตรวจนะคะ อย่างแรกเขากำหนดมาเลยว่าพี่ๆต้องล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือก่อนที่จะทำการทดสอบทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ฉีกซองอันนี้ออกมานะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องตรวจนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันขึ้น 2 ขีดแสดงว่า เราติดเชื้อนะคะ ถ้าขึ้น 2 ขีดคือมีปัญหานะคะ ถ้าขีดเดียวโอเคปลอดภัยนะคะ เราก็แกะออกแล้วก็เปิดครึ่งออกมาแบบนี้นะคะ เขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมันจะมีเหมือนรูตรงนี้ ให้เราหยอดน้ำยานะคะ หยอดน้ำยาจากรูด้านบนเท่านั้นนะคะ เราวางเรียบๆกับโต๊ะนะคะ แล้วเราก็นำน้ำยาของเรานะคะ แบบนี้นะคะ บิดออก อันนี้จะคล้ายๆยาหยอดตาเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะค่อนข้างแบบรัดกุมแล้วก็ไม่ซึมไม่เลอะนะคะ แบบนี้เราบีบตรงตัวโป่งๆของมันตรงนี้นะคะ บีบออกมา 6 หยดในรูด้านบนนะคะ บีบมา 6 หยดนะคะ 1 2 3 4 เดี๋ยวนะ 5 6 เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องงก ไม่ต้องเก็บไว้ใช้ซ้ำนะคะ เราแกะตัวสวายจมูกนะคะ โดยวิธีการสวายจมูกเนี่ย เราจะนับ 1-5 วินาทีต่อละ 1 ข้าง เวลาเราสอดตัวสวายเข้าไปเนี่ย ไม่ต้องสอดเข้าไปจนถึงเบ้าตานะคะ สอดแค่ตรงนี้พอ วนตรงนี้ นับ 1 2 3 4 5 แล้วเราสลับใหม่ข้างหนึ่งนับ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ 1 นะคะ 2 นะคะ 3 นะคะ 4 นะคะ 5 ไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้อยู่ถึงแค่ตรงกลางโพรงจมูกพอ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ แล้วเรานำตัวนี้นะคะ สอดจากรูล่าง ขึ้นไปรูบนแบบนี้นะคะ แล้วเราดึงเทปตรงนี้ออก เราปิดฝา แบบนี้แล้วกดให้แน่น ทิ้งไว้ 15 นาที อย่าเพิ่งขยับชุดตรวจนะคะ ตอนที่น้ำยามันไหลขึ้นมานะคะ ไอตัวแถบสีฟ้ามันอาจจะมีการเบลอๆนิดนึง เนื่องจากว่าตัวน้ำยามันไหลเข้าไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบกับตัวแถบโควิดนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ทิ้งเอาไว้ 15 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ สำหรับผลตรวจที่ออกมานะคะ ก็คือนี่ค่ะ ไม่ติดโควิดนะคะ เป็นขีดเดียว ซึ่งเมื่อ 3 วันที่แล้ว ถ้าพี่ๆคนไหนที่ดูหนูไลฟ์ไปนะคะ ก็จะเห็นว่าผลตรวจเหมือนกันค่ะ ขีดเดียว นะคะ บอกแล้วว่าค่อนข้างแม่นยำ ส่วนตัวแล้วหนูค่อนข้างจะมั่นใจว่าหนูไม่ได้ติดโควิด เพราะหนูฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไว้อยู่แล้วด้วยนะคะ แถบตรงนี้จะขึ้นเป็นสีชมพูนะคะ ถ้ามีขีดเดียวแสดงว่าเราปลอดภัย เราไม่ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้ามี2ขีดแดงขึ้นมา แสดงว่าเราอาจจะติดเชื้อนะคะ ให้เราสามารถทำการทดสอบอีกชุดหนึ่งได้ภายใน 3 วันให้หลัง แล้วก็ต้องกักตัวนะ หรือถ้าเกิดว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ให้ปรึกษาแพทย์นะคะ สาธิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลตรวจอันนี้คือหนูจะบอกว่าไอ้กล่องกล่องนึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วอย่างน้อยคือเราสามารถทำเองได้ที่บ้านสำหรับแบบพี่คนไหนที่อยู่ในสถานที่ที่มันค่อนข้างเสี่ยงบ่อยๆ อย่างเช่น พี่ๆที่ทำงานเป็นหมอใครจะมานั่งเจาะเลือดตลอดตลอดมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าแบบใครที่แบบว่าต้องออกไปพบเจอคนทำงานแบบต้องเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยก็ซื้อติดไว้ที่บ้านนะคะเผื่อแบบช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มแบบไม่ค่อยสบายใจ เราก็ใช้ตรวจได้เลยนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างคุ้มแล้วก็แม่นยำเนื่องจากใน 1 กล่องเนี่ยมันมีมาให้ 2 ชุดตรวจ เพื่อเราที่จะมาเปรียบเทียบว่าโอเค ผลมันตรงกันเนาะถ้าเราไม่ติดทั้ง 2 อันมันก็แบบเป็นที่น่าแบบยืนยันได้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนว่าชุดตรวจนี้ทำเองได้ที่บ้าน มันอาจจะไม่ได้แม่นยำ100%เหมือนกับเราไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ถึงแม้บางคนแบบไปตรวจที่โรงพยาบาล ไปสวอปมาแล้ววันนี้ไม่ติดผ่านไป 2 วันให้หลังเชื้อเพิ่งออก อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเชื้อที่เราได้รับ และปริมาณวันที่เราได้รับเชื้อมาด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเครื่องไม่แม่นยำนะคะ ไปก่อนนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ